78.6 ตรงนี้ด้วยล่ะ ตัวเลขไฟโบนัชชีทุกตัวที่เราเห็นตรงนี้ครับ มันเป็น แนวรับแนวต้าน ของกลุ่มราคาพวกนี้ แนวรับแนวต้านคือ บริเวณที่ คนมักจะซื้อขายกัน มันคือแนวราคาที่คนจะซื้อขายกัน เห็นไหมว่า บริเวณ 78.6 เนี่ยคนซื้อขายกันเยอะเชียว เห็นไหม บริเวณนี้คนจะซื้อขายกันเยอะ นี่แหละเขาเลยเรียกแถวๆนี้ว่า แนวรับแนวต้าน นะ แนวต้านแนวต้านหมายความว่าบริเวณนี้มีคนรอขายอยู่ พอราคามันวิ่งขึ้นไปเนี่ยอันนี้ดูรูปพลนะดูหน้าจอพลนะ พอราคามันวิ่งขึ้นไปเนี่ยหาแนวต้านเนี่ยไอ้คนที่รอขายเนี่ยมันก็จะขายของทิ้งลงมาทำให้ราคาไม่ผ่านบริเวณแนวต้าน เขาเลยเรียกตรงนี้ว่าแนวต้าน มันต้านอยู่มันต้านไม่ให้ผ่าน แนวรับก็คือ บริเวณตรงนี้มีคนรอซื้ออยู่ พอราคามันลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆปุ๊บมาถึงบริเวณแนวรับ มันก็จะมีคนรับซื้ออยู่ตรงนี้เหมือนกัน พอมีคนรับซื้อรับซื้อรับซื้อ พอคนซื้อเยอะขึ้นเยอะขึ้นราคามันก็ดันขึ้นไป เขาเลยเรียกจุดพวกนี้ว่าแนวรับแนวต้าน